ครับ
คราวที่แล้วสัปดาห์ที่แล้วพี่พี่แบงค์นำเสนอใช่ไหมขี่ม้าแห่นาค
ครับ ครับ
แบบโหดมันฮาแต่คราวนี้อาจจะไม่โหดเท่าขี่ม้าแห่นาคเพราะเป็นการแห่นาคแบบขี่หงส์แต่ว่าเป็นประเพณีที่หาดูได้ยากจะขี่หงส์ยังไงไปดูพร้อมกันค่ะ ที่เห็นอยู่นี้นะคะก็คือพิธีแห่นาคขี่หงส์เข้าโบสถ์หรือว่าแห่หงส์บวชนาคเป็นประเพณีโบราณของทางภาคใต้หาดูได้ยากนะโดยที่เราถ่ายมาเนี่ยเขาจัดขึ้นที่ตำบลหาดใหญ่จังหวัดสงขลาก็มีนาคเนี่ยขึ้นหลังหงส์ทองแห่จากบ้านไปถึงวัดระยะทางเนี่ยก็ประมาณหนึ่งกิโลเมตรมีขบวนกองยาวแห่นำสร้างความสนุกสนานให้กับผู้ร่วมขบวนและก็ชาวบ้านตลอดสองข้างทางจนพอมาถึงหน้าประตูวัดก็จะมีคนเฒ่าคนแก่ช่วยกันดึงไม่ให้นาคเนี่ยเข้าไปในวัดได้เนี่ยนะก็คือที่เราเห็นเนี่ยเขาไม่ได้ขัดขวางการบวชนะแต่เขาเป็นกุศโลบาย
ครับ ครับ อ๋อ
คือเปรียบเสมือนว่าเป็นมารผจญเนี่ยขัดขวางไม่ให้บวช
ครับ มารไม่มีบารมีไม่เกิด
ใช่ก็จะฉุดกันเป็นพิธีแบบนี้แต่ว่าสุดท้ายนาคก็สามารถขี่หงส์เข้าไปในโบสถ์เพื่อประกอบพิธีอุปสมบทได้ตักค่ะโดยคุณสมชายพ่อนาคบอกว่าตั้งใจจะรื้อฟื้นประเพณีแห่นาคขี่หงส์ขึ้นมาใหม่เพราะว่าเป็นประเพณีเก่าแก่ของภาคใต้หาดูได้ยากปัจจุบันก็ไม่มีจัดขึ้นแล้วนะแล้วก็เป็นการขี่หงส์เนี่ยเข้าพิธีอุปสมบทเป็นพิธีของผู้มีบุญหนักตามความเชื่อโบราณ
เออ ครับ ครับ
แต่ละพิธีกรรมเขาก็จะมีกุศโลบายแฝงแล้วก็มีคติสอนใจกับตัวนาคแล้วก็ผู้มาร่วมงานซึ่งลูกชายเองเนี่ยก็ดีใจนะที่วันนี้ได้เข้าพิธีบวชเพื่อทดแทนบุญคุณพ่อคุณแม่ด้วยล่ะค่ะ
โอ้โหดูวัยรุ่นสาวๆนี้นะฮะเขาเรียก
เขาบอกว่ารำหน้าหน้าเนี่ยจะได้เกิดเป็นนางฟ้าไงอ๋อ
อ๋อนี่คือนางฟ้าเหรอเนี่ย
ใช่เราต้องไปรำได้บุญ
อ๋อ แล้วเทวดายังไงฮะอยู่ด้านหลัง
เทวดารำด้วยได้แล้วกันนะอย่างนั้นหยวนๆค่ะ
อ่านี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับการแห่นาคขี่หงส์มาฝากคุณผู้ชมนะครับชมข่าวติดปากนะครับที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมฮะสามารถไปติดตามได้ใน YouTube รับชมย้อนหลังนะครับไปชมเสร็จแล้วครับกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ